ใดป่านนี้แม่คงเฒ่าชรากายสังขารแก่ เฮาไปแวะลำเยี่ยม ว่าเลานั้นอยู่จั่งใด
อันนี้เว้าก่อนบัดนี้ พอนี่ว่าจังไดปึ๊บ เอา คำล้น มันสิคือบ่ล่ะเฮ้ย มันสิคือบ่ล่ะเฮ้ย เมือบ้านเมือซองนี่บ่คิดเห็นตะก่อน น้องแม่นบ่ อันนี้เอื้อย อันนี้น้อง เออ อันนี้เนี่ย อันนี้เว้าป้านะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยคำล้น มันสิคืออยู่ติ เมือบ้านเมือซองจังไดเดี๋ยวนี้ บ่คิดพ้อบ่ สมัยแต่ก่อนเขาไล่เฮาหนีคือหมูคือหมานี่ คันไปเที่ยวนี่สิบ่ถืกลูกปืนเขาติเฮ้ย อันนี้เว้าต่อ บ่ถืกปืนเขาติเอ้ย ติเอ้ย
น้องกะว่าย้านบ่คือ หาเทื่อคืนเมือบ้าน ย้านเขาไล่หนีซ้ำ บ่ถามความคือกี้ก่อน ย้านเอาค้อนตีฮ้ายแม่น
เดี๋ยว ปึ๊บ แม่นอยู่คำล้น น้องว่า แม่นอยู่ไอ้คำล้น น้องกะว่าย้านบ่คือ หาเทื่อเมือคืนบ้าน น้องกะว่าบ่คือ หาเทื่อ บอกกับพี่ บอกกับข่อย แม่นอยู่อ้าย แม่นอยู่อ้าย น้องกะว่าย้านบ่คือ หาเทื่อคืนเมือบ้าน หาเทื่อคืนเมือบ้าน ย้านเขาไล่หนีซ้ำ บ่ถามความคือกี้ก่อน ย้านเอาค้อนไล่ตี ย้านเอาค้อน ย้านเอาค้อนตีฮ้ายแม่นนายแหนงตัว นายแหนงตัว ตัวอ้าย ประมาณนี้เด้อ เอาลองใหม่ ปึ๊บ มานี่ แล้วก็ไปพุ้น แล้วก็มานี่ อันนี้พอสมมุติพี่เว้าจบ อันนี้เว้าต่อ เว้ากับพี่ เว้าไปยัง
น้องยินดีนำอ้ายทุกประการพร้อมพรัง ตั้งแต่จากบ้านมาก็ว่าโดนพอใด ป่านนี้แม่คงเฒ่าชรากายสังขารแก่ เฮาไปแวะลำเยี่ยมว่าเลานั้นอยู่จั่งใด
มันแม่นอยู่บ่คำล้น คันว่าสิเมือบ้านเมือซอง บ่คิดเห็นแต่กี้บ่ล่ะ เพิ่นทั้งฆ่าทั้งไล่หนี เมือเที่ยวนี้บ่แม่นสิถืกลูกปืนเพิ่นบ่น้อคำล้น
แม่นละอ้าย น้องก็ว่าย้านบ่คือ หาเทื่อคืนเมือบ้าน ย้านเขาไล่หนีซ้ำ
บ่ ให้คืนเมือบ้าน ย้านแต่เขาไล่หนีซ้ำ
แม่นบ่ละอ้าย น้องก็ว่าย้านบ่คืนเมือบ้าน ย้านแต่คืนเมือบ้าน
แม่นบ่ละอ้าย
แม่นบ่ละอ้าย น้องก็ว่าย้านบ่คือ หาแต่คืนไปบ้าน ย้านเขาไล่หนี
ซ้ำ ย้านเขาไล่หนีซ้ำ คือ แม่น
แม่นบ่ละอ้าย น้องก็ว่าย้านบ่คือ หาเทื่อคืนไปบ้าน ย้านเขาไล่หนีซ้ำ บ่ถามความคือกี้ก่อน ย้านเขาเอาแต่ค้อน ย่านเขาเอาค้อนตีให้ให้นายเหนียงตัวลาอ้าย
เข้ามาเลย
อีน้องเป็นคนกรุงเทพมาแต่โดยกำเนิด แต่แม่พาไปเกิดอยู่ที่เมืองขอนแก่น
ก็ยังเดี๋ยวสิ ก็ยังสั่นลองปรึกษาไอ้แม็กกับอีบิกกี้เบิ่งก่อนบ่พี่ว่าเนี่ย อันเจ้าเว้าเด้อ คันสั่นเฮาลองปรึกษาไอ้แม็ก
คันจั่งซั้นเฮาลองปรึกษาไอ้แม็กกับเบกกี้เบิ่งบ่ล่ะอ้าย
ดี
ลงฉากเหรอ
อีน้องเป็นคนกรุงเทพมาแต่โดยกำเนิด แต่แม่พาไปเกิดอยู่ที่เมืองขอนแก่น ไอ้แม็ก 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 เป็นจั่งใดล่ะอ้าย เฮามาอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เป็นจำนวนหลายแล้วเด้อ้าย
จำนวนมากแล้วบอก
จำนวนมากแล้ว
เรารวยแล้ว เรารวยแล้ว
รวยแล้ว มีความสุข ไม่เหมือนอยู่บ้านนอกบ้านนา
มาอยู่บ้าน มาอยู่กรุงเทพน่ะดีสุดแล้ว
ใช่แล้ว
อย่าเมือบ้านเฮา
ดีคักอีหลี แม่นอะไรพวกนี้สุกินข้าวง่ายไป
นี่คือเว้าไทยบ่อยๆ ออกมาแต่เดี๋ยวนี้
เว้าไทยมาแล้ว
ป๊าด
เฮาเมืองกรุงเทพฯ แม่นหยังล่ะ
ข่อยลืมเหลียวเบิ่ง
แม่นหยัง
ตั้งแต่มาอยู่พี้เฮ็ดการเฮ็ดงานร่ำรวยขึ้น เบิ่งการแต่งตัวก็เบิ่งคือเก่าเนาะ
อุ้ย บ่ได้เด้ เวลาเฮาไปงานห้างพารากอนให้เขาได้รู้จักว่าเฮาใส่สูทแต่ละ
เอ้า
มึงก็เขมรแดก
ว่าเป็นทางเขมรเอาโลด
จักเฮ็ดก็บ่ลืมเวลา
ไอ้บิกกี้แม่ น้องมีแนวปรึกษาเด้อเดี๋ยวนี้
ไม่หยังบัด
เมื่อคืนฝันบ่ดีปานใดเด้อเดี๋ยวนี้
เอ้า
ฝันว่าหยังล่ะ ได้เลขตัวใดบ่
ฝันเห็นอีแม่เฮาแหม
เอ้า ฝันเห็นแม่พร
ข่อยก็คิดฮอดลาวแหม เฮาคืนไปยามลาวจักบางจักคราวเป็นหยังแหม
กูไปแล้วก็ได้กูไปผู้เดียวโลด
กูลืมแล้วไปหาโคตร
กูไปแล้วกูยิงแล้วบอกไว้ก่อน
โอ้ยแหม อยู่ดีมีแฮง ใหญ่ขึ้นมาได้ก็ย้อนเพิ่น ย้อนคำเขาเพิ่นนี่แหม ข่อยว่าไปจักบางจักคราวดอก ไปจักคราวก็จั่งกลับคืนมา
แม่นอยู่ดอกล่ะ ฮอดนี่คันแม่นเฮาไล่เฮา ลาวไล่เฮาหนี เฮาก็หนีโลด เพราะว่าเฮารวยแล้ว เฮาบ่อืด เฮาสิเหมารถคันใดไปก็ได้
ไปเนาะ ซั่นน่ะเนาะ
ไปบ่จ้า ไป
ละ 10 คัน 20 คัน
เอา
รวยแล้วจะได้เหมารถอยู่
กินเด้อ หาแนวกิน
รวยแล้วก็ต้องมีรถขับ
ไปน้องหลา เฮาไปเตรียมของไป
เออ นั่นสิเหมารถเขาอยู่ เฮารวยแล้วเฮาขับรถไปไสก็ได้ตัวอ้าย รวยแล้วยังสิเหมารถคือเก่าอยู่
พี่น้องเอ้ย หลายปีเดือนล่วงล้ำแต่ไกลที่เฮือนสถาน มาทำงานเมืองกรุงอยู่ทางไกลทางบ้าน บ่มีการยากยุ่งแนวใดจักอย่าง คิดเห็นหน้าอีแม่เจ้าอยากโง่โค้งต่าวเมือซั่นดอก
เป็นหยังล่ะอ้าย
น้องหลา เมื่อคืนอ้ายคือฝันบ่ดีแท้น้องหลา
ฝันอิหยังจ๊ะอ้าย
ฝันเห็นทางบ้านเก่า ฝันเห็นอีแม่เฮาแม่น้องหลา
ฝันว่าจั่งใดบัดนี้
ฝันบ่ดีปานใดเด้น้องหลา อ้ายว่า อ้ายคือมาคิดฮอดอีแม่เฮาแท้เดี๋ยวนี้ อยากกลับคืนไปยามลาวจักบางจักคราวสิน้องหลา
จั่งซั้นบ่ล่ะอ้าย น้องเห็นดีนำอ้ายทุกประการพร้อมพลัน
คันจังซั่นน้องเห็นดีนำอ้าย อ้าว อ้าว
คันจังซั่นน้องเห็นดีนำอ้ายทุกประการพร้อมพำ ตั้งแต่จากบ้านมาก็ว่าโดนพอใด ป่านนี้แม่คงเฒ่าชราการสังขารแก่ เฮาไปแวะนำเยี่ยมว่าลาวนั้นอยู่จังใด
มันสิคือบ่ล่ะคำโลน คันว่าสิเมือบ้านเมือซอง บ่คิดเห็นสมัยแต่กี้บ่ เหรอ เขาทั้งฆ่าทั้งไล่หนีคือหมูคือหมา คันแม่นเมือเที่ยวนี้สิบ่ถืกลูกปืนเพิ่นบ่ล่ะ เหรอคำโลน
แม่นแล้วล่ะอ้าย น้องก็ว่าย้านบ่คือหาเธอคืนไปบ้าน ย้านเขาไล่หนีซ้ำบ่ถามความคือกี้ก่อน ย้านเอาค้อนตีให้แม่นนายแม่นตัวละอ้าย จังซั่นเฮาคือบ่ลองปรึกษาไอ้แม็กกับเอื้อยวิกกี้เบิ่งละอ้าย
แม่นตัวละน้องลา
อีน้องเป็นคนกรุงเทพมาแต่โดยกำเนิด แต่แม่พาไปเกิดอยู่ที่เมืองขอนแก่น ไอ้แม็ก
อะไรอ่ะ
เป็นจังไดอ้าย
ถ้าเราไม่รวยแล้วดิ
ตั้งแต่เขามาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากนี่ ดีหลาย
เป็นจำนวนมาก
เออ ไอ้แม็ก
อันไหนล่ะ
เจ้ามีความสุขบ่
มีความสุขมากเลย
แม่นบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
ไม่ต้องกลับบ้านเราแล้ว เรารวยแล้ว อยู่กรุงเทพรวยที่สุดแล้ว
ยังบอกกูทุกหลาย
มาพอดี
แม่นละ
ไอ้วิกกี้ ไอ้แม็ก เอ้า ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพก็เป็นมาลืมกันแต่เดี๋ยวนี้
แบบไหนล่ะ
โอ้ย แต่คำเว้าก็ยังเว้าไทยเนาะ มาเว้าบ้านเฮาจักแม่นเว้ย
เว้าไทยแล้ว สูพากันกินข้าวงายหรือยัง
ไอ้แม็ก ไอ้วิกกี้ ร่ำรวยขึ้นมา
เห็นบ่ สร้อยทองอ้ายเปียก เห็นบ่
ดูทองดูหยองเด้ เวลาไปงานห้างเฮาสิได้ อันบ่ต้องอยากอายผู้อยากอายคนว่าอ้าย
โอ้ย แต่ว่ามันบ่เป็นไทยแล้วเด้ มันตกไปทางเมืองเลยพุ้นเด้เดี๋ยวนี้
โอ๊ย บ่คือกับเรา
ไอ้แม็ก ไอ้วิกกี้
แม่นล่ะ
เมื่อคืนน้องคือฝันบ่ดีแท้เดี๋ยวนี้
เอาฝันบ่ดีแนวใดอีกบาดแนวใด
ฝันเห็นบ้านหลังเก่าไหมอ้าย
บ้านหลังเก่า
ข่อยว่า
เฮียนเฮาพุ้นน่ะ
ข่อยว่าเฮาไปยามอีแม่จักคราวบ่อ้าย
เอาบอกไปทั่วแต่บ้าน
โอ้ย มึงไปโลด ทุกกูเลย ทุกกูยิงเว้ย บ่ไปหมาหน้าเด้
ฝันเห็นแม่ยามทอน
แม่นแล้ว พาข่อยไปเนี่ย เป็นเลย ผมคิดฮอดอีแม่แฮงๆ แท้ ไปยามลาวจักวางจักคราวดอก
สิไปบ่ล่ะอ้าย
เอาว่าแต่คิดฮอดลาวอยู่ดอก แต่ว่ามันหันเฮ็ดให้เฮาเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เด้ โอ้ย บ่อยากไป
เรื่องเก่าเรื่องเดิมน่ะ ข่อยบ่หัวซาดอก
บัดนี้บ่มีซ้ำร้อยล่ะ เอื้อยว่าไปก็ดีอยู่ดอก ไปหายามลาว คันหาลาวไล่เฮาหนี บัดนี้เอื้อยสิบ่พาสูย่าง เพราะเอื้อยมีเงินแล้ว เอื้อยสิซื้อตั๋วรถให้ผู้ละใบอยู่ดอก
ตั๋วรถอยู่
ตั๋วรถเอียงเดี๋ยวนี้ อันเอื้อยวิกกี้
ตั๋วรถสองแถวนี่แล้ว
โอ้ย
ว่าแต่ลาวไล่เฮาหนี เฮาได้ย่างเอา บัดนี้ขี่รถเด้ เฮารวยแล้ว
ขี่รถก็สิไปเซาเขาอีกอยู่ติเดี๋ยวนี้ เจ้าของก็บ่เอารถเจ้าของไปติเดี๋ยวนี้
เฮามีรถติ
รถเบนซ์กูซื้อแหม วัดนี่แหม รถเบนซ์แหม เออ ซื้อสด
ไปแต่ไหนอย่าพากันเว้าหลายใหญ่ฮะ ไปยามอีแม่เฮาจักวางจักคราว ไปเตรียมแนวกินแซ่บๆ ฝากท้องอีแม่เด้อ เด้อ
พิซซ่า
ไปน้องลาไป
พิซซ่าเด้อ
จ้า ไปจ้า